สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับนุกนะคะ วันนี้นุกจะมาสอนแต่งหน้าไปงาน คือนุกอะไปงานมาหลายงานมากช่วงนี้นะคะ เป็นงานที่แบบว่างานจริงจังอะงานต่งงานแต่งใดๆเอ่ยนะคะ หรือว่างานรับรางวงรางวัลงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าลุคเนี้ยที่แต่งมาให้ดูนะคะ จะเป็นลุคที่ใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ มีความเป็นลูกคุณหนู ดูสวยดูแบบคมเข้ม แล้วก็ดูแบบออร่าเจิดจรัสนะคะ ดูมีความนวลๆดู น่ารักอะเออ วันนี้ก็จะได้เป็นแบบตาก็คือเราจะเน้น makeup ที่ตาเป็นหลักนะคะ ที่แบบดูมีความคมของเส้น liner นะคะ แล้วก็แก้มที่แบบดูเป็นแก้มเด็ก ดูฟูดูฉ่ำเหมือนมัชเมลโล่นะคะ งานผิวที่ดูเบลอๆ แล้วก็ปากที่ค่อนข้างจะเป็นสีนูดๆก็ปกตินิดนึงนะคะ ก็โดยรวมก็จะทำให้ลุคของเรามันเป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ก็ใช้เครื่องสำอางค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ หวังว่าจะถูกใจทุกคนแล้วก็หายคิดถึงกันนะคะ เรื่องราวก็คือว่าออกงานบ่อยมากค่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ดูนะอันนี้จะเป็นลุคที่แบบใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางคืนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็แนะนำให้ยังทากันแดดอยู่ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยงดกันแดดไปก็ได้ เพราะว่าการทากันแดดตอนกลางคืนมันเวลามันฉายแฟลชมันอาจจะทำให้หน้าเราดูลอยได้นะ วันนี้ก็จะใช้เครื่องสำอางของ Canmake เยอะนิดนึง เพราะว่าเพิ่งแกะกล่องพัสดุมาแล้วก็พบว่าที่บ้านเยอะมากๆตอนนี้อ่ะวันนี้เราจะใช้เป็นตัวที่เป็นกันแดด mermaid ของเขานะอันนี้เป็นแบบสีเขียว ถ้าเกิดว่าหน้ามีรอยแดงๆ หรือว่าตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะคะโอ้อโดยรวมก็คือเนื้อเขายังเป็นแบบเจลๆเหมือนเดิมหนูก็จะเน้นให้หน้ามันดูแบบเบอร์เบอร์ดูนวลนวลแล้วก็สีที่เน้นวันนี้ก็จะเป็นแบบ cool tone เออเน้นไปทางสีชมพู หลังจากลงไปแล้วก็มันก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยลงรองพื้นพูดถึงงานรองพื้นกันก่อนคือรองพื้นเนี่ยถ้าเราไปงานตอนกลางคืนไม่ได้เซลมากว่าเอ้ยผิวเราแบบดีเลิศเวอร์อะไรเงี้ยนุกก็แนะนำให้เราใช้รองพื้นแบบที่ค่อนข้างจะ matte แล้วก็เซตด้วยแป้งเพราะถ้าสมมติว่าเราไม่เซตด้วยแป้งเราจะดูเหมือนคนที่แบบหน้ามันตลอดเวลาคือหน้า glow กับดูหน้ามันไม่เหมือนกันเวลาแบบถ่ายรูปตอนกลางคืนนะคะก็เลยเน้นให้ safe safe ไว้ก่อนคือการใช้พวกรองพื้นหรืออะไรก็ตามนะคะที่มันค่อนข้างจะ matte นิดนึงส่วนตัวนุกเนี้ยบางทีก็ใช้เป็น cushion เพราะว่าเออรู้สึกว่าแบบง่ายดีก็งานผิวจะประมาณนี้เวลาเก็บก็เก็บให้เรียบเรียบในที่นี้หมายความว่าก็ต้องลงคอนซีลเลอร์ลงอะไรใดๆด้วยนะคะเพราะว่าพอตอนกลางคืนเราถ่ายรูปเนี่ยพวกรอยต่างๆมันจะชอบเห็นเยอะคนบอกว่าคิดถึงคลิปแต่งหน้ามากเลยจริงๆอะนุกอะคิดถึงเหมือนกันแต่บางทีแบบไม่ค่อยได้ซื้ออะไรใหม่ๆแต่งไปก็กลัวจะเออเดิมๆก็การลงรองพื้นนุกก็ยังเน้นๆแบบเดิมๆก็คือแบบส่วนตัวจะไม่ได้ลงหนามากรองพื้นผิวเสร็จแล้วนะคะผิวมันก็จะมีความ glow glow อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราอะไม่ได้อยากให้ผิวอะมัน glow แบบนี้ตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำการเซตแป้งนะคะว่าเอ้ยการเซตแป้งในในเรื่องของการไปออกงานเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราจะได้หน้ามันจะได้อยู่ได้นานๆนะอ่ะวันนี้แป้งที่เราจะใช้จะเป็นของ Canmake นะคะก็จะเป็น Canmake Marshmallow Finish Powder ค่ะเป็นแป้งที่แบบเป็นสี นวลๆเป็นแบบแป้งเบลอผิวใดๆกรุบในรุ่นเดียวกันนะคะเขาก็จะทำตัวอีกสีหนึ่งมาด้วยจริงๆนุกแอบชอบอันนี้นะมันเป็นแป้งที่เอาไว้ใช้พวกแบบเบลอผิวได้ดีหลายๆสีแบบเนี้ยมันจะช่วยแบบ corrector ผิวไปด้วยในตัววันนี้เราจะใช้น้องคนที่เป็นสีเนื้อเนื้อนวลๆนี้ในการเซตมันมีพับมาด้วยวิธีใช้ก็คือตบๆๆๆแต่ว่าใครจะใช้แปรงก็ได้ว่าใช้อันนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ดูฝั่งหนึ่งแล้วกันว่าเวลาลงไปอ่ะมันจะนวลเลยนุกจะไม่ใช้การลากนะคะเพราะว่าบางทีการลากมันจะทำให้แบบรองพื้นเรามันร่อนอ่ะมันมันมันปรึชข้างที่ลงไปแล้วมันก็จะเบลอมากทุกคนดูดิเบลอปะเบลอมากก็จริงๆเป็นแป้งที่เหมาะสำหรับชีวิตประจำวันด้วยเพราะว่ามันมีความว่ามันเอาไว้เซตผิวได้ดูดิเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบ matte แบบด้านอะมันเป็นแบบกำมะหยี่อะแล้วมันก็จะทำให้พวกผมเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ลงมาติดหน้านะคะก็สามารถเซตได้ทุกวันผิวมันจะดูแบบ <laughs> นุ่มๆเหมือนมัชเมลโล่เหมือนปะเออ texture มันก็ได้นะเข้าใจตั้งชื่อหลังจากนั้นเราก็เขียนคิ้วนะคะแล้วก็ปัดคิ้วว่าวันนี้นุกทำผมสีเข้มก็ไม่ได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มันเข้มมากอะก็ยังใช้พวกเป็นสีน้ำตาลสีอะไรอยู่สำคัญก็คือเวลาเราจะไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องกันคิ้วให้มันแบบเรียบร้อยนิดนึงเวลาเราแต่งหน้าออกงานเนี่ยเรื่องคิ้วอาจจะเป็นแบบเรื่องที่แบบสำคัญอาจจะต้องตั้งใจนิดนึงสิ่งที่ห้ามขาดก็คือพวกมาสคาร่าคิ้วเพราะว่ามันจะทำให้ขนคิ้วเราดูฟูมากขึ้นแล้วก็ทำให้สีขนคิ้วเราเป็นสีเดียวกับผมเน้นปัดตรงช่วงหัวคิ้วให้มันแบบฟูขึ้นก็ได้นะคะหน้ามันจะได้ดูแบบมีมิติขึ้นก่อนที่จะไปแต่งตรงช่วงอื่นก็แนะนำให้แบบว่า contour ก่อนเพราะว่าบางทีแต่งหน้าไปงานถ้าเราไม่ contour มันก็จะดูว่าหน้าเราไม่มีมิติเลยเพราะว่าเราได้ทำการสาดรองพื้นแล้วก็สาดแป้งเข้าไปอย่างแต่ละคนหน้าก็จะไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหมอย่างของนุกอย่างเงี้ยก็จะเน้นแบบช่วงที่เป็นช่วงด้านบนมากกว่าเพราะว่าด้านล่างนุกมันเล็กแล้วอย่างเงี้ยก็ถ้าไปใส่ด้านล่างอีกมันก็จะไม่ balance ใช่ไหมก็พยายามใส่ด้านลงด้านด้านลงด้านบนเออส่วนตรงจมูกเงี้ยก็ทำเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบ contour จมูกเพราะว่าไม่อยากให้มันชัดกว่านี้ <laughs> จมูกเอ้ยฉันแจ้งข่าวสารพวกเธอหรือยังเดี๋ยวจะไปแก้จมูกแจ้งไว้ตรงนี้เลยละกันว่าเดี๋ยวจะไปแก้จมูกทีนี้ตามสไตล์เราแล้วแต่คนว่าคนจะชอบทำอะไรก่อนแต่ว่าคนอย่างนุกนั้นชอบปัดแก้มก่อนปัดแก้มที่เลือกมาให้ก็จะเป็นน้อง Canmake เหมือนกัน Canmake Glow Fur Cheek นะคะเป็น Blend Type นะมีสี บี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็มีสี บี ศูนย์ สอง บี ศูนย์ หนึ่ง จะเป็น Cotton Coral นะคะแล้วก็ บี ศูนย์ สอง จะเป็น Rose Ballerina นะคะก็แน่นอนว่าคน Personal Color อย่างเราก็เลือกสีชมพูมานะคะเนื่องจากว่ามันเป็น Blend Type ก็แนะนำให้ทุกคนแบบว่าเอาแปรงอะลงไป blend มันก่อนแล้วก็เคาะๆออกนะปัดแก้มค่ะนุกจะปัดเป็นวงกลมอยู่ที่ข้างหน้าแก้มนะคะแล้วก็ทำให้หน้าโดยรวมดูเด็กแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบลุคแบบที่มันดูเฉี่ยวนิดนึงก็คือปัดเฉียงขึ้นไปหรือจะปัดต่ำหน่อยก็ได้สีมันจะไม่ได้แบบเข้มมากก็คือเราสามารถเติมได้เรื่อยๆพยายามอย่าปัดไปแบบเยอะๆในครั้งเดียวถ้ามันเข้มแล้วมันจะแก้ยากเห็นปะอันนี้มันเป็นลุคที่ชอบเลยนะคือมันจะดูแบบดูแก้มใสอะดูเป็นคนแบบโอ้โห อ่อนหวานต่อโลก แล้วก็วนฝั่งที่มันเป็น shimmer อะค่ะ ขึ้นมา แล้วก็ใส่น้องเข้าไปตรงจมูกเราด้วย บนปากเราด้วย สวยมากเลยอะดี แล้วก็ตรงคางเราด้วย ให้ดูแบบเป็นลุคแพ้กุ้งคางทะลุดัดขนตาก่อน ที่ดัดขนตาก่อนเพราะว่าบางทีแบบถ้าดัดขนตาทีหลังแล้วอะแล้วมันทำให้สีตัวพวก makeup ตรงตาเรามันเขยื้อนนะคะ ก็เลยชอบดัดก่อน ดัดไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะติดขนตาปลอม ชีวิตคนเราก็ง่ายๆไม่ซับซ้อนค่ะ ใช้ palette ตานะคะ ที่มันมีสีสีแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่น Silky Souffle Eye นะคะ อย่างนุ้ยมีสีเบอร์หกเบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นน้องคนนี้สีเบอร์สิบเอ็ดเป็นสี Blossom Shower นะ อันนี้เหมือนจะเป็นสีแบบ limited ลิมิใจของเขา วันนี้เนื่องจากว่าเราปัดแก้มเป็นสีชมพูแล้วนะคะ สีที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสีในโทนที่แบบมันชมพูนิดนึง วิธีการก็ไม่มีอะไรมากๆ ก็สีอ่อนลงไว้บนตาเรา เนื่องจากว่าด้วยความที่มันแบบเป็นสีอ่อน แต่ว่ามันมีความชัด ก็อาจจะต้องลงให้มันกว้างๆไปก่อนก็ได้นะ ด้วยความที่มันมี shimmer นะคะ ก็ลงมาถึงหัวตาได้เลย ล่างตาตรงนี้ด้วย อันนี้สีเดียวก็สวยแล้วนะเนี่ยไม่รู้เป็น palette ที่แบบดู วาย ทู เค นิดๆ เพราะว่ามันมีความเป็น shimmer ของมันอะค่อนข้างเยอะนะก็เดี๋ยวใช้สีที่มันเข้มขึ้นมานะคะ เป็นสีแบบชมพูตุ่นๆน้ำตานิดนึง ก็ระวังมันเข้มเกิน อันนี้จะมาลงตรงช่วงแบบหางตาตรงนี้นะ ลงตรงนี้ด้วย หางตาตรงนี้เลนขึ้นมาอย่างนี้ แต่ว่าอย่าทาเยอะนะ คือเราอยากได้ลุคแบบเด็กสาวแบลกุบโอเคเรียบร้อยแล้วหลังจากที่แต่งตาแล้วนะคะ ก็จะมาเขียนอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ก็มีคนถามเยอะมากว่ามีอายไลเนอร์แนะนำไหมเน้นเส้นเล็กเขียนลื่นเขียนง่ายแล้วก็ติดทนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำอายไลเนอร์ของ Canmake เป็นรุ่น Canmake Creamy Touch Liner นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบแท่งๆแบบนี้ สีแรกนะคะเป็นสี Deep Black ศูนย์สอง เป็น Medium Brown สีเบอร์สาม Dark Brown สีที่สี่ Granite Burgundy ค่ะ สีที่ห้าเป็น Bitter Caramel สีที่หกนะคะจะเป็นสี Rose Grey สีที่เจ็ดเป็น Azuki Brown สีที่แปดจะเป็นสีมัทฉะกากีนะคะ สีที่เก้า Darjeeling Pink ค่ะ แล้วก็สีที่สิบเอ็ดเป็นสี Cloudy Grey ค่ะ เนื่องจากว่าเราเน้นให้ตาเราอ่ะดูแบบกลมโตด้วยแล้วก็ดูคมเข้ม คือจริงๆแล้วตรงอื่นอ่ะเราค่อนข้างแต่งให้มันอ่อนเพื่อที่ว่าอายไลเนอร์ของเราเราอยากจะเน้นให้มันแบบดูมีความเข้มเนาะ หนูก็จะใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกใช้กับน้องสีอื่นๆ เบอร์ศูนย์สี่ที่เป็นสีเบอร์กันดีที่หนูบอกนะมาใช้ช่วงใต้ตาให้มันดูเข้มขึ้นนะคะ มาเขียนอายไลเนอร์กัน หนูแนะนำทุกคนนะคะว่าอย่าเอาออกมาเยอะ เพราะว่าเนื้อมันลื่นมากนะ อันนี้ก็หมุนขึ้นมาแล้วเส้นมันก็จะเล็กแค่เนี้ยเองอะเล็กมาก เล็กแบบก็ไม่โฟกัสอะอะ ดูดิอู้ลื่นเวอร์ เขียนอายไลเนอร์นะคะ เราก็จะเขียนข้างในตั้งแต่หัวตาเศษหนึ่งส่วนสามแรกของตายาวไปจนถึงข้างหลังนะ ด้วยความที่มันลื่นมากอะไม่ต้องจับเปลือกตาขึ้นมา มันก็ยังเขียนได้อะอะเหมาะนะสำหรับมือใหม่ เพราะว่าเส้นเล็กเขียนง่ายเขียนลื่น อืมเขียนออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ เขียนโคตรง่ายทุกคน ลื่นโคตร ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นแบบตาที่เรากรีดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมีความเป็นลูกแมวคุณหนูนิดนึงถ้ากรีดเส้นเล็กเกินเวลาถ่ายรูปอะมันเหมือนเราไม่ได้แต่งตานะคะก็อาจจะต้องกรีดให้หนาขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนาะแล้วก็น้องคนนี้เบอร์ศูนย์สี่นะคะอันนี้ด้วยความที่มันเป็นสีแบบเบอร์กันดีนะคะเป็น granite burgundy ก็จะเน้นช่วงตรงหางตาตรงนี้นิดนึงแล้วก็นิ้ว blend blend ให้มันแบบมันฟุ้งขึ้นเฉยๆขนตาปลอมก็เลือกทรงที่เราชอบได้เลยแต่ว่านุกจะใช้เป็นขนตาปลอมแบบนี้นะที่มันมีแหลมๆเป็นช่อๆแบบนี้นะคะก็จะทำให้ตามันดูแหลมขึ้นหลังจากที่แต่งเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนก็จะมาทำตัว Dolly Eye กันตัว Dolly Eye ที่ใช้วันนี้ดีมากเพราะว่าอันนี้คือแบบเส้นเล็กแล้วก็ทำให้อาตาของเราแบบมันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วนุกจะบอกว่ามันเป็นที่ทำ Dolly Eye ที่แบบทนมากๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครหาที่ทำ Dolly Eye ที่แบบทนทนติดทนทั้งวันแบบไม่เลือนเลยอ่ะก็ขอแนะนำอันนี้นะคะอันนี้เป็นน้อง Can Make Eye Bags Concealer นะคะอันนี้จะเป็นสีศูนย์สองค่ะจะทำให้ใต้ตาของเราอ่ะมันดูแบบอวบอิ่มขึ้นดูแบบมี dolly eye ฟูๆขึ้นนะจริงๆตัวสีมันนะคะมันจะใกล้เคียงสีผิวจริงๆเรามากๆเลยก็ลงไปค่ะทำตาปูดๆขึ้นมาแล้วก็ลงไป เห็นปะตามันก็จะดูแบบตรุยขึ้นถ้าอยากให้ใต้ตาวิ้งเหมือนเดิมก็เติมน้องคนสีชมพูเข้าไปข้างบนที่เราทำไปเมื่อกี้มันก็จะทำให้แบบตาเราดูตุ้ยขึ้นอีกต่อไปเป็นทาลิปนะคะลิปที่เลือกวันนี้ก็จะเลือกเป็นสีแบบสีนูดก่อนแล้วก็ข้างในจะเลือกเป็นสีชมพูเพราะว่าลุคโดยรวมของเรามันเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นสีชมพูแบบชมพูองุ่นโดยรวมก็คืออยากให้ลุคมันดูมีความ nude nude นะคะทาสีนูดลงไปก่อนจริงๆถ้าเกิดว่าใครชอบแบบประมาณเนี้ยไม่มีสีชมพูก็ได้นะมันก็เป็นลุคที่เหมาะกับลุคแบบ nude nude นะคะแต่ว่าหนูต้องเติม คนอย่างเรามันเป็นสีเดียวไม่ได้หรอกเราก็แค่ขยี้ขยี้ให้มันนวลมากอะดูลุคดิอะสิ่งที่นุกจะเพิ่มเข้าไปในลุคแบบนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของปากที่มันดูแบบมีความ glossy นิดนึงนะก็จะใช้ตัวลิปกลอสค่ะใช้ของอะไรก็ได้นะแต่ว่าเวลาทาลิปกลอสเนี่ยต้องระวังนิดนึงคือต้องระวังมันไหลระหว่างวันก็ไม่ต้องทาเยอะทาแค่แบบตรงกลางสำหรับใครที่อยากให้ตัวขนตาปลอมของเรานะคะแล้วก็ขนตาจริงอ่ะมันมันกลืนเข้าไปด้วยกันนะสามารถใช้ตัวแบบมาสคาร่าเข้าไปได้นะคะมาสคาร่าเนี่ยจริงๆแล้วปัดได้ทั้งขนตาบนขนตาล่างแต่ว่าปัดขนตาล่างแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยหนูก็เลยชอบปัดขนตาบนอย่างเดียวนะคะอันนี้จะเป็นของโปรดนุกเลยเป็น Can Make Quick Lash Curler นะคะจริงๆแล้วว่ามันมีมาหลายสีแล้วซึ่งน้องเขามีทั้งหมดนะคะหกสีเลยนะตัว Quick Lash Curler ก็น่าจะเป็นสีสีที่แบบทุกคนเคยเห็นกันมาอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขามีความใช้ดีอยู่แล้วนะคะอย่างตัวสีที่เป็นแบบสีใสของเขาก็จะช่วยล็อกขนตาเนาะสีดำก็คือดีมากแล้วก็เหมาะสำหรับการจับช่อขนตาด้วยเผื่อว่าใครไม่ชอบติดขนตาปลอมแล้วอยากได้ขนตาที่แบบว่าจับช่อได้อะอันนี้ก็คือเหมาะมากๆนะวันนี้นุ้จะใช้เป็นสีดำนะคะก็จะช่วยปัดโฮขนตาขึ้นไปอีกให้ขนตาปลอมกับขนตาจริงของเรามันล็อกอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะคือหัวแปรงมันจะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วอะนุกน่าจะใช้ไปเกิน ห้าหก แท่งแล้วนะก็จะช่วยทำให้ขนตาเรามันอยู่ในร่องในรอยที่ในทางมากขึ้นเห็นปะแล้วก็ทำให้ขนตาปลอมของเรามันดูแบบคมเข้มมากขึ้นด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็สวยขนาดนี้แล้วยังไงปัดขนตาล่างไปด้วยเลยละกันนะคะนุกก็ใช้เป็นสีอันนี้ตัวนี้จะเป็นสี limited edition ของเขานะคะเป็นสี เอ็ม จี ค่ะก็จะเป็นสีน้ำตาลที่แบบเป็นสีน้ำตาลเบจเทาที่จะเป็นแบบนี้ ข้อดีของมันเลยก็คือว่าจะทำให้แบบตาโดยรวมของเราอ่ะมันดูฝรั่งขึ้นมันเล็กมากหัวพู่กันอ่ะมันสามารถแบบซอกซอนขนตาล่างได้ทุกเส้นอ่ะเรียบร้อยสวยงามตาการตา finish look เป็นประมาณนี้จริงๆก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำผมอะไรแล้วเพราะว่าสวยด้วยเครื่องหน้าก็สามารถเอาไปแต่งตามกันได้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบ